ใบสั่งปรับใช้ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เฟซบุ๊กชื่อรายหนึ่งได้โพสต์ภาพของใบสั่งพร้อมระบุข้อความว่า โดนจนได้ ลิมิต ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงไหนใครรู้บ้าง จะได้คืบคลานไป โดยจากโพสต์นี้ก็มีชาวเน็ตหลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยกฎนี้มีบังคับใช้มาตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง เพื่อลดอุบัติเหตุในพื้นที่แหล่งชุมชน มีสถานศึกษาและสถานที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com